ต้นโกสนใบส้มชื่อวิทยาศาสตร์ Codiaeum variegatum ชื่อวงศ์ Euphorbiaceae ลักษณะวิสัยต้นไม้พุ่ม นิยมในหลายประเทศในเขตร้อนและกึ่งเขตร้อน โดยเฉพาะในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งโกสนใบส้มมักจะถูกเรียกตามลักษณะของใบที่มีสีเหลืองอมส้มและความสวยงามของดอกลักษณะของต้นโกสนใบส้มใบใบของโกสนใบส้มมีลักษณะเป็นใบรูปรีหรือรูปไข่ขอบใบเรียบและมักมีสีเขียวสด แต่มีบางพันธุ์ที่ใบจะมีสีเหลืองหรือสีส้มเป็นลักษณะเด่นดอกดอกโกสนใบส้มมักเป็นสีฟ้าหรือสีม่วงอ่อน ซึ่งมักออกเป็นช่อห้อยลง ทำให้พืชชนิดนี้ดูสวยงามมาก ผลผลของโกสนใบส้มจะเป็นลูกเล็กๆที่มีสีเหลืองหรือสีส้มเมื่อสุกลำต้นลำต้นของโกสนใบส้มสามารถเป็นไม้พุ่มหรือไม้เลื้อยขึ้นอยู่กับการตัดแต่งและการปลูก ประโยชน์ของต้นโกสนใบส้มต้นโกสนใบส้มมีประโยชน์หลายด้าน โดยสามารถใช้ในด้านต่างๆ ดังนี้หนึ่งตกแต่งสวนและภูมิทัศน์ต้นโกสนใบส้มเป็นพืชที่มีลักษณะสวยงามและมีดอกสีสันสดใส จึงมักใช้ในการตกแต่งสวนและภูมิทัศน์ ใช้เป็นไม้พุ่มหรือไม้เลื้อยประดับในสวนหรือพื้น ที่เปิดโล่งสมุนไพรและการแพทย์แผนโบราณ แม้ว่าจะไม่ได้เป็นพืชที่มีการใช้กันแพร่หลายในการรักษาโรค แต่ในบางพื้นที่มีการใช้โกสนใบส้มในตำรับสมุนไพรเพื่อรักษาโรคบางชนิด เช่น ใช้รากหรือใบในการรักษาอาการปวดบวม หรือใช้ใบสำหรับการรักษาผิวหนังบางโรค โดยรวมแล้วต้นโกสนใบส้มเป็นพืชที่มีความสวยงามและสามารถใช้ในด้านตกแต่งสวนได้ดี แต่ก็ต้องระมัดระวังในการใช้งานและการเก็บรักษาให้ปลอดภัยจากสารพิษในผลของมัน ปัจจัยที่มีผลต่อสีของใบโกสนใบส้มหนึ่ง แสงแดดต้องการแสงแดดจัดอย่างน้อย ห้าถึงหก ชั่วโมงต่อวันถ้าโดนแดดน้อย ใบจะซีดและอาจกลายเป็นสีเขียวมากขึ้น แนะนำให้ปลูกในบริเวณที่มีแดดครึ่งวันเช้าหรือ